เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถสำหรับโบเบญจวรรณอดีตหวานใจพระเอกหนุ่มก๊อตจิรายุที่ล่าสุดได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวในชีวิตพร้อม และเผยความรักแบบทุกซอกทุกมุมสุดช้ำใจแสนอ จะพีคในพีคโดนคนรักนอกใจ จับได้คาหนังคาเขาคาเตียง พร้อมเล่าบทเรียนความรัก สิบ ปีที่ต้องจบแบบช็อกวงการต้องใช้ชีวิตกับวันที่เจ็บปวด และไม่เหลือใครใน รายการ Club Friday Show จับได้กันแบบคาหนังคาเขาคาที่คาเตียง วันหนึ่งโบมาเอวันนี้อยากไปหาก็แวะซื้อของไปแล้ว เขามีกุญแจสำรองให้โบโบก็ไขเข้าไปแล้วก็แจ็คพอตเลยเจอเขาบนเตียงกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง แต่ที่พีคสุดก็คือผู้หญิงก็โทรมาแล้วเขาก็ยื่นโทรศัพท์ให้เราคุยเราก็บอกว่า เขาก็พูดมาว่า you แฟน you ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยว I จะดูแลเอง อีกหนึ่งความรักคนนี้หึงหวงมากแล้วก็ไม่ชอบในอาชีพของโบอยากให้เราเลิกทำโบรู้สึกว่าเขาล้ำเส้นในความเป็นส่วนตัวของโบเกินไปแล้ว อยากให้เป็นคนในแบบที่เขาต้องการเราชอบใส่กางเกงยีนเสื้อยืดเสื้อกล้าม ซึ่งเขาไม่ชอบเลยเราลองยอมถ้าเขา happy ก็ลองทำดูกลายเป็นว่า เราเอาความสุขของเขามาเป็นที่ตั้งโยนความสุขของเราทุกอย่างทิ้งไปเพื่อเขาใน ที่สุดมันก็ไม่รอด รักที่ทุกคนรับรู้ใช้เวลาถึง สิบ ปีตอนแรกๆโบไม่เคยคิดเลยว่ามันจะอยู่ได้ยาวขนาดนี้มันเหมือนคนป่วยสองคนมาเจอกัน เพราะว่าเธอก็เจ็บมาฉันก็เจ็บมาต่างคนต่างป่วยมาแล้ว มาเจอกันแล้วมาป่วยด้วยกันแล้วต่างคนก็ต่างมีความคิดของตัวเองสูงมันปะทะกันเยอะ ด้วยความที่เขาเองก็ไม่ยอม และเราเองก็ไม่ยอมร้อนทั้งคู่ เธอเป็นไฟใช่ไหมได้เติมน้ำมันเข้าไปเหมือนละครเลยค่ะเป็นข่าวที่ช็อกวงการ แต่จริง ๆ แล้วเขาช็อกโบ